มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคนกทม.ตอบแล้ว ครอบครัวเดียวกันก็ไม่เว้น อยู่บนรถอยู่2คนขึ้นไปต้องใส่แมสก์ เมื่อวันที่ 26 เมษายน 64 นางศิลปะสวยระวีแสงสูรปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า ตามที่ประชาชนและสื่อมวลชนมีข้อสงสัยกรณีการบังคับให้ใส่หน้ากากอนามัย ตามประกาศของกรุงเทพมหานคร เรื่องให้ประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานครสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าทุกครั้งตลอดเวลาที่ออกนอกเคหสถานหรือว่าสถานที่พำนักนะคะ โดยเจตนาในการประกาศคือป้องกันจากบุคคลไปสู่บุคคลการรวมตัวกันของบุคคลอื่นในอาคารหรือว่าที่ต่างๆจะต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งสำหรับในที่สาธารณะต้องใส่ตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่คนเดียวหรือไม่เพราะว่าบุคคลอื่นอาจมาใช้สถานที่นั้นต่อ ส่วนกรณีที่อยู่ในรถหรือว่ามีบุคคลอื่นรวมอยู่ในรถด้วยต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้า ไม่ยกเว้นแม้เป็นคนครอบครัวเดียวกันค่ะเพื่อประโยชน์ในการควบคุมและการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และกรณีนั่งคนเดียวจึงอนุโลมได้ว่าไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัยค่ะ ส่วนกรณีของผู้ประกาศข่าวนักจัดรายการในสตูดิโอนะคะเนื่องจากสตูดิโอถือว่าเป็นสถานที่นอกเคหสถานตามประกาศดังกล่าวอีกทั้งเป็นสถานที่มีผู้ปฏิบัติงานรวมกันมากกว่า1คน ลักษณะเป็นห้องปิดจึงมีผู้เข้ามาใช้งานต่อเนื่อง การทำงานของผู้ประกาศข่าวหรือว่าจัดรายการจึงอยู่ในเกณฑ์ต้องสวมหน้ากากอนามัยตามกำหนดในประกาศค่ะ และต้องการความร่วมมือจากประชาชนในการดำเนินการตามมาตรการควบคุมและป้องกันที่ต้องดำเนินการอย่างเข้มข้นในขณะนี้ด้วย อย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านและหมั่นล้างมือบ่อยๆงดเดินทางไปสถานที่เสี่ยงนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ